Check Up สุขภาพสิทธิ์พอดแคสต์ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาลของคนพิการเพื่อให้เข้าถึงอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Check Up สุขภาพสิทธิ์กับดิฉันปณดาประสิทธิเมกุลค่ะ
ค่ะ และดิฉันดร.สุชยาเทียนแสงทองค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่เป็นคนพิการทางด้านการมองเห็นถึงสองท่านด้วยกันนะคะ ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของสิทธิประกันสุขภาพ อยากให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมชัยวัฒน์ยอดสิงห์ครับแซกครับ
สวัสดีครับผมพิสิฐจงสิริปฐมชื่อเล่นชื่อโอ๊คนะครับ
วันนี้ทั้งสองท่านเดี๋ยวก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะว่าทั้งสองท่านเนี่ยใช้สิทธิ์อะไรกันอยู่ตอนนี้ เริ่มจากคุณแซคนะคะ
ผมตอนเล็กๆก็คือใช้สิทธิ์ สิทธิบัตรบัตรทองในการรักษาฟันครับผมก็คือทางโรงพยาบาลเขามีเจ้าหน้าที่เข้าไปที่โรงเรียนเพื่อตรวจสุขภาพฟันเด็กก็ ผม มีฟันผุก็เลยต้องมาอุดฟัน
ตอนนั้นคือเริ่มใช้บัตรทองโดยใช้สิทธิ์
ค่ะ
เรื่องของฟันเนอะตรวจสุขภาพ
ใช่ครับ
ตั้งแต่สมัยนักเรียน
ฟันเลย
ครับ
คุณโอ๊คเหรอคะปัจจุบันใช้สิทธิ์อะไร
ท.74ครับ ก็เริ่มจากที่มีปัญหาทางสายตา
อืม
แล้วก็ไปโรงพยาบาลกลางหมอก็ให้บัตร30 บาทแล้วเขาก็บอกนี่มันมีบัตรท.74นะแล้วแกก็เปลี่ยนบัตรคนพิการให้เลยครับแล้วแกก็บอกสิทธิพื้นฐานว่าไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้คุณหมอ
ค่ะ
จัดการให้เลยเนอะเอาแล้วอย่างของแซคล่ะคะ
อืม
ของผมก็น่าจะคล้ายๆกันครับเพราะว่า คือผมมาทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์ทล74ตอนปี5960ที่เขามีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ มีการเข้าถึงสิทธิ์ตรงเนี้ยครับ แต่ก็คือก่อนหน้านี้ก็ เวลาเขาออกโรงพยาบาลไปรักษาเขาก็แนะนำให้ผมใช้สิทธิ์คนพิการถามมีบัตรคนพิการไหมพอเรามีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนใช้สิทธิ์คนพิการให้เลยซึ่งอันนั้นคือก่อนหน้าปี59ที่จะมีการประชาสัมพันธ์ประมาณปี56 57นี่แหละที่ผมเริ่มใช้สิทธิ์คนพิการ
อื
หมายถึงว่า
ม
ไม่ต้องไปลงทะเบียนเพิ่มเติม
ไม่ต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวคือเรายื่นบัตรคนพิการปั๊บทางโรงพยาบาลก็จะจัดการดำเนินการให้เรียบร้อยเลย
ทำให้เลย อืม ทีนี้เนี่ยค่ะในประเด็นวันนี้เนาะเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพฟัน
อืม
นะคะ ถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะ ทั้งสองท่านในฐานะที่เป็นคนพิการทางการมองเห็นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการดูแลรักษาฟันยังไงอะคะ
ถ้าส่วนตัวของผมก็คือพยายามก็คือแปรงฟันเช้า กับเย็น สม่ำเสมอแหละแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าบางทีเราก็ ออกไปทำงานอะไรเงี้ยเหนื่อยกลับมาตอนเย็นก็ไม่ได้แปรงจะแปรงตอนเช้าซะส่วนใหญ่เงี้ย
อืม
ก็แปรงตามปกติเลยก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายแล้ว
อืม
ในบางช่วงเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขมาลงพื้นที่เนาะผมก็ได้ไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอามามีหินปูนนะไป
อืม
ใช้สิทธิ์ขุดหินปูนนะไปที่มันจะเป็นศูนย์เล็กๆอะที่ขึ้นตรงกับโรงพยาบาล
ศูนย์สาธารณสุข
เขาบอกว่าไปใช้ตอนนี้ก็ได้หรือไปคลินิกที่ร่วมกับทางโรงพยาบาลที่มันสามารถใช้สิทธิ์คนพิการก็ได้ก็ผมก็ไปขูด
อืม
ก็ไม่ได้ไปบ่อยเท่าไหร่ก็ตอนนั้นอายุ17ปีบางที่ขูดหินปูนแล้วเขาไม่ได้ขูดอีกเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนอะเพราะเราใช้สิทธิ์บัตรทองคนพิการอยู่แล้วท 74อยู่แล้ว
ไม่ได้เสียครับไม่ได้เสีย ใช่ครับ ถอนอุด
ค่ะ
ผ่าฟันคุดอันนี้ไม่ได้เสีย
อืม
แต่จะมีแค่ว่า
อืม
ใส่เด็กใส่เหล็กดัดเอยจัดฟันเอย
อันนั้น
ผ่าฟันเกินเอยอันนี้เสียเพราะว่า เขาอธิบายว่ามันเป็นการศัลยกรรม
อ่า
ไม่ใช่เป็นการรักษาครับ
อืม
อืม
อืมอ่ะแล้วคุณโอ๊คล่ะคะ
ของผมก็ส่วนมากก็ไปอุดประจำครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆกิน ทอฟฟี่เยอะครับ ก็จะไปอุดประจำแต่ที่ สิทธิ์บัตรทองเมื่อก่อนยังใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่นะครับเขาก็จะอุด แล้วก็ถ้ามันผุเยอะเขาก็จะให้ถอนนะครับเขาจะไม่แบบรักษารากฟันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ค่ะ
เราก็ต้องเลือกว่าจะเก็บฟันเราก็ต้องไปครอบข้างนอกอะไรครับรักษาฟันข้างนอก
ข้างนอกก็คือเสียค่าใช้จ่ายเอง
ใช่ใช่เสียเองครับ
ตามคลินิกตอนนั้นที่ใช้บัตรทอง30 บาทเนาะใช่ไหมคะก็ได้จะแต่โรงพยาบาลหลัก ที่เราระบุไว้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่โรงพยาบาลกลางเมื่อก่อนอยู่โรงพยาบาลกลางครับ
อืม
อืมอันนี้คือบัตรทองธรรมดา
ค่ะ
ใช่บัตรทองธรรมดา
ยังไม่ได้ไปเพิ่มเติม
บัตรทองธรรมดาใช่ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้
ก่อนที่หมอตาจะเปลี่ยนให้ครับ
อ๋อก็หมายถึงว่าตอนก่อนหน้านี้คือก็ยังใช้
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนพิการ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะเพิ่งมาภายหลังแล้วพอภายหลังเนี่ยคุณ
เพิ่งเข้าวงการ
เพิ่งเข้าวงการ
หมอ เพิ่งเข้าวงการคนพิการคุณหมอก็เลยจัดการลงทะเบียนให้เลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงได้
ครับ
อืม
มาเริ่มใช้สิทธิ์ในเรื่องของบัตรทองแล้วก็สิทธิ์ย่อยท74
ใช่ครับ ครับ
มีความแตกต่างไหมคะ
มีครับ
เป็นยังไงบ้างอะคะ
บัตรคนพิการเนี่ยลัดคิวได้ครับเอ้ย
ฮะ ฮะ
เอาใหม่
เขาจะให้เราเร็วกว่าครับเขาจะ
<laughs> งานเข้าเลย
อ๋อ
ให้เราเขาจะจัดคิวให้เร็วกว่าครับใช่ใช่ครับใช่ครับเขาใช้คนพิการคนแก่คนชราคนพิการก่อนครับถ้ามีคนชราเยอะๆเขาก็ให้คนชราเข้าก่อนครับโรงพยาบาลกลางเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ
ก็แล้วแต่สถานที่ใช่ไหม อืม อืม ค่ะ
อ๋อ
นอกเหนือจากนั้นนะคะ
นอกจากไม่ทราบครับ
อ๋อยังแบบก็ยังไม่ได้ให้สิทธิ์ที่มันนอกเหนือจากนั้น
อ่า
อืมแซกล่ะคะ
ของผม เริ่มใช้สิทธิคนพิการเข้าโรงพยาบาลตอนอายุ17-18ก็คือ แต่ถามว่าได้รับการอำนวยความสะดวก เพิ่มเติมไหมอันนี้ก็มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นกำลังเจ้าหน้าที่เขาว่างพอที่จะ support เราไหมแต่ว่า ทุกครั้งที่ผมไปรักษาเงี้ย ในบางกรณีที่มียาตัวใหม่ที่เป็นยานอกบัญชีหรือแม้กระทั่งยาตัวเก่าก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามันถูกจัดเป็นนอกบัญชีเขาจะแจ้งว่า มียานอกบัญชีนะรับไหมซึ่ง คือส่วนตัวผมไม่มีปัญหาเพราะว่า เรารักษาตัวเองเนาะเราก็ต้องรับอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่ว่า สิทธิ์คนพิการจะลดค่าใช้จ่ายบางตัวลงอย่างเช่นมันต้องจ่าย500อย่างเงี้ย เราอาจจะจ่ายแค่150หรือ50บาท อะไรเงี้ย
อันนั้นคือ
มัน ใช้สิทธิ์ย่อยทอไอ้74เนี่ย
อันนั้นคืออะไรสิทธิ์
คือมันจะอาจจะไม่ต้องจ่ายเต็มทั้งหมดครับผม
อ๋อ มันอาจจะมี บัญชีบางส่วนเนาะที่เป็นอยู่ใ
ใช่
ยานอกบัญชี
นยานอกบัญชีที่แบบอาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อยอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยโดยใช้บัตรคนพิการ
ค่ะทีนี้ในกรณีของการทำฟันทันตกรรมนะคะสำหรับทั้งสองท่านที่ใช้สิทธิ์บัตรทองคนพิการท74เนี่ย เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหม
ส่วนใหญ่ของผมไม่เจอครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างผมไปตรวจสุขภาพฟันอ่ะบางทีปวดฟันเงี้ย
อืม
ก็ไปตรวจฟรีก็ไม่ได้เสียอะไร
อืม
ครับแต่ผมก็ ตอนนี้คือมีปัญหาเรื่องของฟันเกินก็อยากจะไปรักษาเหมือนกันแต่ทีเนี้ยสิทธิ์ทร74เนี่ย
ทอเดี๋ยวนิด
ท
ท
นึง
74
ทอ
ท 74
74
74
เข้าไม่ถึงครับเพราะว่ามันอย่างที่ผมอธิบายไปมันเป็นการศัลยกรรม
เอ้าฟันล้นนี่มันมีผลต่อการ
อืม
มี
รับประทานอาหารมีผลต่อการใช้ชีวิตใช่ไหมคะ
ชับมันจะทำให้โครงสร้างใบหน้าของเราบิดเบี้ยวแล้วก็
อืม
ตอนนี้ผมเริ่มมีปัญหาก็คือเวลาพูดเร็วๆเนี่ยบางทีเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วติด
อ๋อ
บางทีแบบเผลอแบบ
มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
ติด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 อ่างอะไรเงี้ยไปเลย
เออแต่อันนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการศัลยกรรมนี่เนาะมันก็น่าจะมีผลต่อการใช้ชีวิตน่ะ
อืม เคยได้ปรึกษาแพทย์ไหมคะปรึกษาคุณหมอไหมว่าอย่างเงี้ยมันเริ่มส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและมันเราไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามเนาะ
อืม อืม ใช่
เคยปรึกษาไปแล้วครับเขาก็ระบุไว้เหมือนเดิมว่ามันเป็นการศัลยกรรมอยู่ดี
อืม อ
อื
ครับ
ืม
ม
เพราะว่า โครงสร้างใบหน้าบิดเบี้ยวคือมันเป็นการเหมือนกับว่า มันเป็นการสูญหายหรือเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุคือศัลยกรรมที่จะไม่เข้าเคสเสียก็คือจะเป็นการ
อ๋อ
อุบัติเหตุนั่นก็ส่วนหนึ่งหรือเป็นโรคร้ายแรงที่
อืม
จำเป็นจะต้องตัดวงจรของรากฟันเนี่ยคือรากฟัน มันจะมีผลหลายอย่างนะถ้า
อืม
มันในเรื่องของครรภ์เป็นพิษเอยหรืออะไรเงี้ยถ้ามันมีผลกระทบจะต้องถอนหรือเป็นการถอนฟันจัดฟันใหม่อันเนี้ยคือจะเข้าอยู่ในของการใช้สิทธิ์ท 74ได้
อืม อืม อืมเอาแล้วมันมีผลต่อการพูดของเราอะ
ก็เหมือนเดิม <laughs> ผมเคยปรึกษาไปแล้วเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมว่ามันเป็นการศัลยกรรม
อันนี้อาจจะเป็นข้อมูล
อ่ะแล้วคุณโอ๊ค
เนาะเผื่อบางทีในอนาคตอาจจะมี
ใช่เดี๋ยวอาจจะได้เป็นข้อมูลในการถามทางผู้เชี่ยวชาญสปสชต่อไปเนาะค่ะ
อืม อืม
เนาะแล้วคุณโอ๊คล่ะคะมีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของการใช้บริการทันตกรรมตามสิทธิ์ท74บ้างไหมคะ
ถ้าสิทธิ์ท74ไม่มีครับแต่ถ้าตอนที่ทำงานแล้วมีประกันสังคมเนี่ยจะมีปัญหาครับเขาจะ แบ่งสิทธิ์ว่าคุณต้องให้ไปเปลี่ยนสิทธิ์เป็นท74ก่อนครับ
อืมคือยังไงนะคะ
หมายถึง
เหมือนว่าคุณจะใช้สิทธิ์ประกันสังคมแบบ900อย่างเงี้ยที่เมื่อก่อนไม่ถึง900ด้วยเมื่อก่อนกี่ร้อยประมาณ600อย่างเงี้ยครับที่ขุดหินปูน
อืม
อ๋อหมายถึงในเรื่องของฟัน
นั่นน่ะ ตอนทำงาน เนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อ่า
ให้เลือกว่าคุณจะใช้สิทธิ์ประกันสังคมหรือว่าจะใช้สิทธิ์ท74อย่างเงี้ยครับสิทธิ์คนพิการ
อ่า ค่ะ
แล้วบางโรงพยาบาลก็เข้าใจบางโรงพยาบาลก็ไม่เข้าใจ
อืม
อ่า
ครับเขาก็มาจะมาเถียงกันว่าสิทธิ์นี้ใช้ได้ไหมส่วนไอ้ที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยมันตาบอดน่าจะมีปัญหาทุกคนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ว่าคิวอยู่ตรงนี้เข้าล็อก1รอเรียกเบอร์
อืม
อือฮึ
คิวอยู่ตรงนี้ล็อก2ไปชั้น4ลงมาเอาบิลจ่ายบิลชั้น2มันจะมีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม อันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้บริการเนื้อเข้ารับบริการที่
ใช่
เท่าที่ฟังมาหลายๆคนทางด้านทั้งหูและทางด้านทางตาเนี่ยก็จะมีอุปสรรค
ค่ะ
ในการที่จะ ใช้สิทธิ์ในสถาน พยาบาลต่างๆ
ค่ะทีนี้กลับมาเรื่องของ ทันตกรรมนะคะการรักษาสุขภาพฟันเนาะกับสิทธิ์บัตรทองคนพิการท74เนี่ยทั้งสองท่านทราบไหมว่าเรามีสิทธิ์พื้นฐานอะไรบ้าง ตามสิทธิ์เนาะของท74เพื่อจะไปใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะพอจะทราบไหมคะ
คือผมทราบแค่ว่า ถ้าเป็นของทันตกรรมก็มีแค่ว่าถอนอุด ขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์ผ่าฟันคุดอะไรเงี้ยรักษารากฟัน
อืม อืม ค่ะ
จะพอจะทราบอย่างแค่นี้คือเราจะทราบก็แต่เมื่อเราไปใช้บริการแผนกต่างๆนั้นๆณเวลานั้นเลย
อืม อืมพยาบาลใช่ไหมคะจะเป็นคนบอกหรือว่ายังไงเอ่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นหมอครับหมอจะเป็นคนบอก
อ๋อคุณหมอจะเป็นคนแจ้งอาค่ะ
ใช่ ก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการใดๆหมอก็จะเป็นคนแจ้งสิทธิ์เลย
อืม
อืม
เอ๊ะอย่างแซกนี่อย่างบอกว่าต้องไปคอยอุดไปคอยถอนใช่ไหมคะ
แล้ว
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยคิดว่าตัวเองใช้บริการประมาณเท่าไหร่
ปีหนึ่งอะผมใช้ขั้นต่ำอะคือ2 ครั้งเพราะว่า ด้วยความที่ว่าตัวเองไม่ค่อยว่างด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ดื้อด้านด้วย
อืม อื
<laughs> มันมีแบบต้องรอให้แบบมัน
ม ถึงที่สุด
สาหัสสากรรจริงๆแล้วถึงจะยอมไป
ต้องให้มันปวดจี๊ด
<laughs> อื
ใช่
ม
อืม
แต่หลังๆมาก็ผมก็ห่างห่างๆจากการไปตรวจทันตกรรมมาเพราะว่ามันเราไม่สะดวกเดินทางไปเพราะว่าแผนกหมอฟันเนี่ยเป็นอีกแผนกหนึ่งที่ ผู้พิการทางสายตาไปเองเนี่ยลำบากที่สุดเลย
เออมันเป็นยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยมันลำบากยังไงอะ
ลำบากกว่าแผนกอื่น คือด้วยความที่ว่า เจ้าหน้าที่เขา น้อยกว่าแผนกอื่นมากๆแล้วก็หมอไม่เพียงพอรวมถึง การจัดวางอุปกรณ์หรือโซนตรงนั้นมันแคบมาก แทบทุกโรงพยาบาลเลยที่ผมเคยไปเจอมันแคบมากแล้ว ถ้าเราไม่มีคนมองเห็นไปด้วยเนี่ย โอ้มันเป็นการลำบากแทบแบบเกือบ100%เต็มเลย
เดี๋ยวจะไปโดนของของเขาที่เขาวาง
ใช่
เครื่องมือใช่ไหมเออ
อยู่เพราะเรามองไม่เห็นอืม
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้เวลาจะไปใช้บริการอะ สมมุติว่าไปได้ใช้บริการเลยไหมหรือว่าเป็นการนัดล่วงหน้าแล้วต้องมาทีหลังมาอีกทีหนึ่ง
โดนนัดล่วงหน้าครับเพราะว่า เขาจะประเมินก่อนประเมินเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดเป็นการนี่ขูดไม่ต้องนัดแต่ถ้าแบบอุดฟันเอยถอนหรืออะไรเงี้ย
อืม
นัดล่วงหน้าแล้วก็นี่แล้วก็ อย่าง บางทีถ้าเกิดมันจะเป็นต้องเอ็กซเรย์อย่างเงี้ย
อืม
เออ
เอ็กซเรย์ฟัน
ใช่เอ็กซเรย์ฟันเผื่อแบบว่ามันต้องมีการรักษาอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อันนี้ถ้าไม่มีคนมองเห็นไปด้วยก็ ครึ่งวันก็ไม่แล้ว
ทำไมอะคะ
อืม
รอต้องรอเจ้าหน้าที่เวรเปรอะไรเงี้ย
รอคิว
เขา
อืม
ด้วย
พาไปเอ็กซเรย์อีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ ใช่ แล้วก็รอฟิล์มรออะไรแต่ถ้าเกิดเรามีคนมองเห็นไปแป๊บเดียวเมื่อติดขึ้นมาเราเสร็จ
อ่ะแล้วคุณโอ๊คล่ะคะปัจจุบันเนี่ยใช้เฉลี่ยแล้วใช้บริการเรื่องของฟันเนี่ย จำนวนเท่าไหร่คะ
น่าจะไปเช็คปีละครั้งอะครับ
อืม
ปีละครั้งก็ไปเช็คถ้าเป็นอะไรน้อยๆหรือว่าเราไม่ต้องการเสียเวลาก็ คลินิกแถวบ้านครับ
อืมจ่ายเงินเอง
อ๋อจ่ายเงินเอง
แล้วก็ไป ที่สมาคมตาบอดเนี่ยเขาให้งบ 2,000 บาทต่อปีครับ
อ๋อเหรอ
คืออะไรอะคะให้งบ
คือเขาจะให้ทำฟันนะครับ 2,000
ให้ทุก
อืม
บาทให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกใช่
คนที่อยู่ภายใต้สมาคม
โอ้ดีจัง
เราก็ไปใช้สิทธิ์ตัวนี้มันก็จะเร็วกว่า
หมายถึงว่า ให้เป็นเงินและให้เราไปใช้บริการข้างนอก
ไม่ใช่ครับให้เรา
สำรองจ่ายไปก่อน
ไปจ่ายก่อนซุปเอาบิลไปเบิกที่สมาคมอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
อ๋อก็ไปทำที่ไหนก็ได้2,000 บาท
ใช่ที่ไหนก็ใช่ถูกต้อง
อันนี้ประชาสัมพันธ์บอกเพื่อนได้ไหมคะ
เออ
นะถ้าตาบอดทุกคนก็ไปเบิกสิทธิ์ได้เต็มที่ครับ
ต้องเป็นสมาชิกของ
สมาคมคนตาบอดใช่
สมาคมก่อนไหม อาต้องเป็น
อ่
แต่
สมาชิกของ
าสำรองจ่ายแล้ว
บางสมาคมก็มีให้ต่างหากอีกอย่างเงี้ยครับอีก 1,000อะไรเงี้ยแล้วแต่สมาคมที่เราอยู่อะครับ
อืม อ๋อ อ๋อเออเนาะนอกเหนือจาก
อื มดีนะดีนะ
เออ
แล้วหลังๆมาไอ้คลินิกทันตกรรมบางที่อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราแสดงบัตรคนพิการอ่ะ เขาจะลดให้ด้วยนะบางพื้นที่บาง
อ๋อ
ที่แบบเขาจะแจ้ง
ลดราคา
ใช่อย่างเช่นเราต้องจ่ายเต็มอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า
ค่ะ
หนูมีสิทธิ์คนพิการไหมพอดีพี่ขึ้นตรงกับโรงพยาบาลนี้แต่ว่าพี่เป็นคลินิกนอกแต่พี่อยากให้หนูใช้สิทธิคนพิการเพื่อลดค่าใช้จ่ายบางอย่างลงอันนี้ก็มีนะแล้วก็บางคลินิกผมไม่มั่นใจว่าเขามีคำสั่งจากโรงพยาบาลมาเปิดไหมหรือว่าเขาเป็นหมอจากโรงพยาบาลตอนนั้นแสดงบอกผู้พิการรู้สึกว่าเมื่อตอนปี62นี่แหละผมไปของมิตรไมตรี มีแผนกทำฟันแล้วเขาบอกว่าใช้สิทธิคนพิการได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นแหละเป็นครั้งล่าสุดที่ผมไป
เอ๊ะอย่างทั้งสองท่านเนี่ยตั้งแต่เล่ามาเนี่ยในส่วนของสิทธิ์ที่เราใช้เนี่ยคิดว่ามันสามารถอำนวยความสะดวกให้เรามากน้อยยังไงอะคะ
ส่วนตัว ผมว่ามันอำนวยความสะดวกอยู่แล้วแหละในเรื่องของตัวสิทธิ์แต่เพียงแค่ว่าการเข้าถึงหรือการรับทราบสิทธิ์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะสำหรับตัวผมเองอะเข้าถึงยากเพราะว่าคือผมจะทราบสิทธิ์ก็แต่เมื่อผมไปในแผนกที่ผมไปรักษา ส่วน เขาจะอธิบายให้เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการสื่อสารเลย แล้วก็ส่วนในเรื่องอื่นก็คงไม่จำเป็นต้องพูดถึงเพราะว่ามันก็เป็นไปตามสภาพในโรงพยาบาลนั้นๆในเรื่องของบุคลากรหรืออะไร
โอ๊คล่ะคะ
ผมฝากนิดนึงครับถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ย ความรู้ของ หมอหรือพยาบาลอะไรก็ไม่รู้มันจะรู้ไม่เหมือนกันครับ
อืม
เขาก็จะแบบอาจจะยังไม่เข้าใจสิทธิ์หรืออะไรเนี่ยครับ
อืม
ถ้าฝั่งนู้นเขาเข้าใจสิทธิ์คนพิการก็จะง่ายขึ้นครับ เราก็จะไปเถียงเขาจุ๊บมันก็จะจบเลยครับมันก็เข้าใจตรงกันอย่างเงี้ยครับ
อืมเหมือนอย่างที่พี่ซีบอกว่าคือคุณหมอก็พอทราบเรื่องสิทธิ์เรื่องของคนพิการเนอะก็ เขาเรียกอะไรเพิ่มเติมลงทะเบียนให้เราเรียบร้อยเลย
อืม ค่ะ
ก็ไม่ไปสร้างความลำบากให้กับคนพิการในการที่จะต้องไปลงทะเบียนเองอืม
อืมที่เราจะต้องไปขวนขวายเนาะไปหาข้อมูลต่ออีกค่ะ
อืม
งั้นเราไปฟังจากผู้รู้กันเลยดีไหมคะว่าข้อมูลในเรื่องของบริการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชเนี่ยในบริการทันตกรรมเนี่ยสำหรับสิทธิ์บัตรทองคนพิการท.74เนี่ยมีอะไรกันบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกันเลยค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการทำฟันนะคะก็ ทำฟันเนี่ย ข้อแตกต่างระหว่างสิทธิประกันสังคมกับสิทธิบัตรทองสปสช.เราอะค่ะแตกต่างกันตรงที่ว่าอย่างเช่นสิทธิบัตรทองของเรานะคะ ถ้าเราคุ้มครองแล้วปุ๊บเนี่ยในการเข้ารับบริการการทำฟันก็จะมีอย่างเช่นเป็นสิทธิประโยชน์พื้นฐานเลย ถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดหรือการใส่ฟันปลอมแบบนี้ค่ะคุ้มครองโดยที่คนที่ถือบัตรทองก็สามารถที่จะเข้ารับบริการที่จะเป็นหน่วยตามสิทธิ์ที่ท่านมีสิทธิ์อยู่หรือจะเป็นคลินิกชุมชนอบอุ่นที่ว่าเข้าร่วมในส่วนของทันตกรรมเฉพาะทางตรงนี้ของทางสปสช.ได้โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วนำใบเสร็จไปเบิกอันนี้ในส่วนของบัตรทองนะคะแต่ถ้าเป็นสิทธิประกันสังคมก็คุ้มครองเหมือนกันนะคะสิทธิประโยชน์ถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดแต่ว่าของประกันสังคมอะค่ะอาจจะต้องสำรองจ่ายในเรื่องของ เบิกแล้วเราก็นำใบเสร็จรับเงินมาเบิกกับทางสำนักงานประกันสังคมโดยสามารถไปเข้ารับบริการคลินิกทันตกรรมหรือโรงพยาบาลที่เข้าร่วมประกันสังคมโดยจะมีโลโก้ของทางประกันสังคมอยู่ตรงด้านหน้าคลินิกหรือสถานพยาบาลนั้นๆนะคะอันนี้อาจจะแตกต่างกันเรื่องของว่าอย่างเช่นของประกันสังคมเขาเบิกได้ปีละ900บาทแต่ของบัตรทองคือฟรีอันนี้ค่ะก็จะเป็นข้อแตกต่างแต่ว่า ในส่วนตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่า ทาง เรามีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่าอาจจะมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับทางสิทธิประกันสังคมเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่พวกเราทุกคนก็ได้รับฟังข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญของสปสช.กันแล้วนะคะทีนี้ถามทั้งสองท่านบ้าง
อืมๆ อืมๆ
หลังจากที่ฟังผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลแล้วเนี่ย คิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
คือส่วนตัวนี่ก็โอเคขึ้นเยอะเลยเพราะว่าไอ้หก หัวข้อในการบริการเนี่ยอันนี้คือผมทราบมาตลอด
อืม
แต่ไอ้ที่ไม่เคยทราบเลยก็คือเราสามารถใช้ สิทธิ์3ครั้งต่อไม่เกินปีใช่ไหม3ครั้งต่อปีของคลินิกเอกชนแล้วถ้าเกินครั้งที่4กลับไปที่โรงพยาบาลเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งทราบเพราะว่าปกติเนี่ยเขาไม่เคยแจ้งอะไรแบบนี้เลยเขาแจ้งแค่ว่า
คลินิกเอกชน ค่ะ
อืม
ใช้สิทธิ์ได้นะไม่เคยแจ้งจำนวนครั้ง
อืม
ค่ะ
หรือแม้ก็แบบลดราคาได้นะอะไรคือเขาจะแจ้งอยู่แค่ประมาณนี้
อืม
อันนี้เพิ่งทราบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดปีหนึ่งเนี่ยไปทำได้ตลอดเลยนะคะ
อ๋อ ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ด้วยใช่ไม่ต้องไปใช้
โอ้ดีดีดี
แล้วก็ไม่ม
โปรโมชั่นลดราคา
ีวงเงินด้วยนะเพียงแต่ว่าก็
ใช่
ครับ
อยู่ในขอบเขต6ข้อนั้น
6 บริการ
บริการ
ค่ะ
โอ๊คล่ะคะ
ครับผมก็เห็นด้วยกับคลินิกนอกสถานที่โรงพยาบาลนะครับที่เข้าร่วมกับโรงพยาบาลของรัฐนะครับทำให้เราประหยัดเวลาได้เยอะมากครับถ้าเราไปโรงพยาบาลอาจจะหมดครึ่งวันถึงวันหนึ่งอะครับแต่ถ้าเรา
อืม
เข้าคลินิกเนี่ยเราก็จะลดเวลาได้เยอะมากครับเหมาะกับต้องประชาสัมพันธ์ให้ตาบอดทุกคนรู้ครับ
ใช่
อืม
เพราะว่าในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมเนื้อที่ทางสปสช.ได้มีการให้ข้อมูลไว้เนี่ยจะมีเพิ่มเติมในส่วนของเว็บไซต์
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นสื่อที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะ เมื่อกี้นี้ที่พูดบอกว่าอยากให้มีการประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเว็บไซต์ของสปสช.จะมีในส่วนของล่าม มีในส่วนของ CC มีส่วนของ Info แล้วก็มีในส่วนของเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนพิการทุกกลุ่มก็สามารถที่จะเข้าถึงสื่อพวกนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ยังไงฝากทั้งสองท่านช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆด้วยเนอะเพื่อเข้าไปดูว่ามันมีข้อมูลอะไร
ใช่ ค่ะ
บ้างค่ะวันนี้พวกเราทั้ง4คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรสายด่วน สปสช. 1330 หรือสอบถามผ่านไลน์ สปสช.ค่ะ เพียงแค่แอดไลน์ สปสช.นะคะ แล้วพิมพ์ค้นหา ไลน์ ID @nhso ค่ะ